เปิดชีวิตที่ไม่สงบสุขของโน้ส อุดม เจอสิ่งที่ยากจะรับมือก่อนได้ทางสว่าง กลายเป็นประเด็นเดือดในโลกทวิตเตอร์อย่างมากหลังจากที่โชว์เดี่ยวไมโครโฟน 13 ของโน้ส อุดม แต้พานิชได้เข้าฉายผ่านทาง Netflix ซึ่งโซเชียลพากันแชร์สนั่นในขณะนี้ เนื่องจากหลายคนมองว่ามีหลายประโยคที่ทำเอาหลายคนถึงกับร้องอุ๊ย เกี่ยวกับเรื่องนี้เนื้อหาที่โน้ส อุดมได้เล่าขึ้นในโชว์เดี่ยว 13 ของโน้ส อุดม ซึ่งเจ้าตัวได้พูดถึงผีที่อาศัยอยู่ในบ้านของตนเอง ซึ่งผีที่บ้านของโน้ส อุดมนั้น เขาเคยเล่าให้แฟนๆฟังแล้วในเดี่ยว 12 กระทั่งมาอัปเดตในตอนนี้ อุดมก็ยังพบผีหรืออสุรกายยังอยู่ในบ้านไม่ยอมไปไหน โน้ส อุดมเล่าว่าเขาได้ติดต่อกับหมออุ๋มอิ๋มคนเห็นผีให้มาช่วยดูและสื่อสาร กระทั่งทราบว่าแท้จริงแล้ว ผีหรืออสุรกายที่เคยบอกว่าเหมือนกอลัมตัวละครในจินตนาการเรื่อง The Hobbit และ The Lord of the Ring ของ J.R.R. Tolkien เป็นชนเผ่าฮอบบิทมีชื่อเดิมว่าสมิโก ไม่ได้อยู่นอกห้องนอนอย่างที่เข้าใจหมออุมอิมบอกว่าผีตนนั้นเป็นผู้ชายตัวดำๆใส่ชุดเหมือนชายโบราณเข้ามาอาศัยในห้องนอนของเขา อีกทั้งครั้งนั้นหมออุมอิมต้องรีบไปจัดรายการจึงไม่ได้ช่วยอะไรมาก หลังจากนั้นโน้ส อุดมจึงได้ติดต่อไปที่หมอบีทูตสื่อวิญญาณให้มาดูและช่วยเหลือ กระทั่งหมอบีระบุว่าโน้ส อุดมโดนของ ซึ่งหมอบีระบุว่าเห็นในจิตว่าในห้องนอนของโน้ส อุดม ก่อนจะพบว่ามียันภาษาเขมรถึง3ยันอยู่ในห้องนอน ก่อนจะช่วยกันค้นหา และก็พบจริงๆทั้ง3อัน อย่างไรก็ตามสุดท้ายโน้ส อุดมระบุว่าต้องอยู่กับผีตนนี้ให้ได้ ซึ่งหลังจากที่โน้ส อุดมได้ไปบวชมาก็ค้นพบว่าพอมีสติและสมาธิก็ทำให้รู้ว่าอันที่จริงผีตนนี้ไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่ตนเองจนถึงชีวิตได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ